สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับข่าวดีลุงเมื่อพยานเอกมีธรรมะ ได้ฟังพ่อแบมนั่งพูดคนเดียวลงคลิป การพูดคนเดียวถือว่าออกมาจากใจ เนื้อหามีธรรมะหลายเรื่อง แสดงว่าเขามีธรรมในใจ ติดตัวมานานแล้วเช่นเขาพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คิดว่าเวรกรรมมีจริงก่อนตายควรมีความดีติดตัวไว้บ้าง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร มัวแต่อยากกอบกวยความมั่งมีโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน คนเดือดร้อนเขาไม่มีความสุข ให้ตำแหน่งพยานปากเอก ทั้งที่ผม ไม่อยากรับ ใครอยากรับตำแหน่งนี้บ้าง เพราะความเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมได้ตำแหน่งนี้ นกฮูกร้อง ทำให้จิตใจไม่ดี ไม่อยากให้เกิดเหตุร้ายกับใคร นี่ล่ะ น้อชีวิตคนเราน่ะ เอาแต่โมโห เป็นคนไม่ชอบฟังเหตุผล ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดถึงใจคนอื่น มันโยงไปถึงคนรอบข้าง คนอื่นอย่างผม รู้สึกหนักใจที่ได้ตำแหน่งนี้ผมไม่อยากรับทุกวันนี้ ไม่มีความสุข ต้องฝืนยิ้ม ทำให้ผมต้องใช้ชีวิตลำบาก อยากให้มันออกมาดีทุกฝ่ายทุกคน แต่มันจะแย่ลงทุกวันหรือเปล่า เนี่ยล่ะครับ ใคร มีลูกก็พยายามสอนลูกให้เป็นคนดี ถ้าลูกทำไม่ดีในอนาคต ปัจจุบันก็ต้องเกรงใจและไปช่วยเขาในเรื่องที่เราไม่เต็มใจ การสอนคนเป็นลูก อย่าใช้ความรุนแรงควรมีเหตุผล คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน เวรกรรมมีจริงไม่อยากให้ใครทำร้ายใครคนเราเกิดแล้วตาย ก่อนตายขอให้ทำความดีบ้าง ไม่ใช่คิดจะกอบกวยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำผิด ทำไมต้องเดือดร้อนด้วย ไม่อยากรับตำแหน่งเพราะความผิดเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมถูกยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้ ผมก็อยากถามว่าใครจะอยากรับตำแหน่งนี้บ้าง พ่อแบมพูดมีธรรมะสอนใจหลายจุด การพูดไม่ได้หมายถึงลุงพล ทำให้เกิดแสงสว่างส่องมาที่ลุง นิมิตหมายนี้คือพ่อแบมต้องการพูดความจริงมากจากใจซึ่งเป็นผลดีต่อลุงโดยตรง ผมอ่านเนื้อความเต็มไว้ใน YouTube ช่องวีระหลงสมบุญ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดใจหมอปลาใช้บ้านพักบนเนื้อที่ ห้า ไร่ เป็นที่ช่วยผู้ป่วยไร้ที่พึ่งฟรี ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี นายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นมือปราบสัมภเวสี ได้ใช้บ้านพักบนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ในพื้นที่อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่ช่วยเหลือ ดูแล รักษาผู้ป่วย ไร้ที่พึ่ง ได้เข้ามาอยู่ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หมอปลาเล่าว่า จุดเริ่มต้นที่ทำให้ตนเองมารักษาคนป่วย เพราะครั้งหนึ่ง ตนเองเคยเจ็บป่วยมาก่อน และหาโรคไม่เจอ ในทางไสยศาสตร์ก็ช่วยไม่ได้ จากนั้นได้ค้นพบอะไรในตัวเองบางอย่าง จึงเริ่มช่วยเหลือคนที่เจอแบบเดียวกัน เรื่อยมาจนซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารักษาตัวที่บ้านกว่า สองร้อย คน แต่ละคนมีอาการป่วยแตกต่างกันไป หลายคนไม่มีที่พึ่ง หลายคนหมดทางเยียวยารักษา ถูกญาติพี่น้องนำมาทิ้งไว้ แต่ตนเองก็ยินดีรับเข้ามาดูแลรักษาหมด โดยไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใครขอเพียงแค่เป็นคนดี คือถ้าคนไหนมันแย่มาก เราก็ยินดีที่จะให้พักที่นี่ บางคนไม่มีเงิน ไม่มีทอง ไม่มีที่อยู่ เราก็ให้มาพักที่นี่ จนกว่าหาย จนกว่าทำงานได้ปกติ ไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ ไง คือเราน่ะ ไม่เลือกเลยนะ บางคนมาไม่มีที่อยู่ เราก็ให้อยู่ เราไม่เคยเลือกปฏิบัติว่าเคสนี้ เคสนั้นจะต้องเป็นคนจน คนรวย ขอให้เขามีสามัญสำนึกของการเป็นคนดี พอจากคนชั่ว แต่ถ้าสำนึกแล้วว่าเป็นคนดีเราก็ช่วย หมอปลาได้พาทีมข่าวเดินสำรวจบ้านพักบริเวณโดยรอบ ซึ่งแบ่งเป็นหลายส่วน ทั้งที่นอน โรงครัว เราพบว่าภายในบ้านมีคนป่วยด้วยโรคต่างๆ ตั้งแต่อาการหนักสุดเดินไม่ได้ บางก็มีอาการคล้ายคนป่วยทางจิต เดินไปเดินมา ส่งเสียงโวยวาย หลายคนที่ได้พูดคุยด้วยยอมรับว่าไม่มีเงินไปรักษาตัว เมื่อรู้ว่ามาหาหมอปลาจะไม่ถูกทอดทิ้งจึงเดินทางมา นอกจากนี้หมอปลายังเล่าว่าตนเองไม่เคยคิดจะเปิดรับบริจาคเงิน เพื่อนำมาช่วยเหลือ โดยเงินส่วนใหญ่ที่นำมาช่วยในการดูแล ก็เป็นเงินของน้ำฟ้าภรรยาที่ผ่านมา มีหลายคนอยากให้เปิดรับบริจาคแต่ก็ไม่ทำ ส่วนการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ แต่ละครั้งทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวก็ไม่เคยเรียกรับเงิน ซึ่ง ผู้ที่อยากช่วยเหลือหากนำไปสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยก็จะรับไว้ ทั้งนี้ ผ่านมาการช่วยเหลือของหมอปลากลายเป็นข่าวโด่งดัง แต่ละครั้งก็มีคนที่เห็นด้วยและวิพากษ์วิจารณ์ โดยล่าสุดการเข้าไปช่วยเหลือ ผู้เข้ารับบำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่ง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับการร้องขอจากสื่อมวลชนให้ช่วยลงไปตรวจสอบเนื่องจากพบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐาน รวมถึงยังมีพฤติการพฤติกรรมที่เข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ เรียกรับเงินผลประโยชน์ กักขังทรมานทำร้ายทุบตีไม่ต่างจากขุมนรก แต่สุดท้ายกลับถูกดำเนินคดี ซึ่งยอมรับว่ารู้สึกจุกและท้อแท้ใจ แต่อนาคตจากนี้ก็จะเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนต่อไป ก็คือท้องานนี้ถือว่าท้อมากเลยเพราะเราช่วยเหลือคนเบ็ดเสร็จสามร้อยกว่าชีวิตแล้วนะ ใช่ไหม ที่เอาไปแอบไว้อีกน่ะ เราสามารถเปิดโปงขบวนการ ก็เหมือนการค้ามนุษย์ได้ออกมาคือ แต่พอเราเจอแบบนี้น่ะ เราจุก ความคืบหน้าล่าสุด แจ้งจับหมอปลา ตำรวจแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทหมอปลา ปมผลประโยชน์วัดท่าพุ เจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ แจ้งข้อหากับหมอปลาปมผลประโยชน์วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี สืบเนื่องจากกรณีที่หมอปลาหรือนายจีรพันธ์เพชรขาว ได้นำทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ และทีมงาน ไปนำผู้เสียหายที่ศูนย์บำบัด วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปราม เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บำบัด ในข้อหาค้ามนุษย์ เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มอดีตผู้บำบัดว่ามีขั้นตอนการบำบัดและรักษาไม่ถูกต้อง ไม่ถูกสุขลักษณะ มีการทำร้ายทรมานร่างกายและจิตใจ โดยการให้อดอาหาร และมีการเรียกรับเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงได้มีการพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ล่าสุดเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ แจ้งข้อหากับหมอปลาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งขณะนี้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นผู้นำผู้ติดสารเสพติดไปบำบัด กำลังรวบรวมหลักฐานจากสื่อโซเชียลต่างๆ เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับหมอปลา ทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เผยว่าตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหายและความอับอายที่ถูกหมอปลากล่าวพาดพิงถึง ในทางที่เสียหายถึงได้มาแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับหมอปลาโดยการแจ้งความดังกล่าวเพื่อต้องการดำเนินคดีกับหมอปลาที่ให้ข่าวด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่มีพื้นฐาน ของการศึกษาข้อเท็จจริงที่ชัดเจน แล้วให้ข่าวทำให้เสียหายโดยต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม ข่าวที่มีการกล่าวอ้างกรณีเรียกรับผลประโยชน์จากคนป่วยที่ต้องการเดินทางไปบำบัดที่จังหวัดกาญจนบุรีและให้ข่าวในลักษณะว่าตำรวจมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจอาสา มาแสวงประโยชน์ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างไร และ ต่อไปพนักงานสอบสวนก็จะได้แจ้งให้หมอปลามารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำต่อไป